สวัสดีครับครัวง่ายๆ Channel วันนี้นะครับ มาพบพ้อกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้นะครับ จะมาเสนอเมนูนะครับเมนูอีสานนะครับเมนูอีสานบ้านเฮาเป็นเมนูแกงไก่นะครับ แกงไก่ใส่เส้นนะครับ ผม
Okay.
เมนูคุณแม่บอกมาครับผมครับผม ครับต่อไปนะครับมาเบิ่งวัตถุดิบหลักอย่างเป็นทางการเฮานะครับ เป็นไก่นะครับตอนนี้นะครับเป็นไก่เหนียวนะครับ ตัวนี้เป็นไก่เหนียว ไก่เหนียวนะครับก็จะมีไข่นะครับ มีตับ ครับ แกงใส่เส้นนะครับใส่เส้นใส่วุ่นเส้นนะครับนี่วุ่นเส้นใส่น้ำเรียบร้อยครับวุ่นเส้นอ่อนๆนะครับ มีผักก็จะมีผักหอมครับผักอีตูนะครับ แล้วก็ เนี่ยแกะข้าวครับนี่ครับพริกครับหัวหอมแดงนะครับตะไคร้ซอยแล้วนะครับ แล้วก็ มีตะไคร้ซอยหยาบนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดซอยหยาบนะครับ ผมมา หลังจากที่ตำนะครับ บักพริกตำใส่นะครับปิดไฟนะครับ ลงไปคั่วนะครับ ใส่ไก่นะครับลงไป ใส่ลงไปนะครับ ใส่ไก่ลงไปนะครับ นี่ก็จะคั่วก่อนนะครับคั่ว นี่นะครับ ที่หม้อจะเอาน้ำนะครับน้ำหยอดเล็กน้อยนะครับ แกงปิดหม้อ นี่ก็ คั่วจนไก่เริ่มสุกนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับจน ไก่มันสุกนะครับ หลังจากที่ไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ ผมสิเอา ตะไคร้นะครับตะไคร้ซอยหยาบกับใบมะกรูดซอยหยาบครับลงไปนะครับ ลงไป ตามด้วยนะครับ ปลาแดกครับปลาแดก ใส่แกงนะครับนี่ปลาแดกใส่แกง ใส่ไปเลยนะครับ1 ช้อน 1 ช้อนครึ่งนะครับใส่เข้าไปครับ แดก ผงชูรสครับผงนัวเฮ้านี่นะ โอ้หลายขวด ใส่นิดหน่อยครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย บ่ใส่บ่แซ่บนะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับ คั่วจน นี่ไม่เป็นไก่เหนียวนะครับคั่วสีโดดๆนิดหน่อยนะครับ
Okay.
คั่วไปอีกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ คั่วไปเรื่อยๆครับคั่วไปเรื่อยๆ โอ้ครับพี่น้องบ่ได้เห็นแนมใส่เส้นซ้ำแบตเบิดครับ ถ่ายจนแบตเบิด <laughs> แบตเบิดเลย ตัดเลยครับ แบตเบิดบ่เห็นวิธีการใส่เส้นเนาะบ่เป็นหยังครับ หลังจากเราคั่วแล้วเราก็ใส่เส้นนะครับใส่เส้นเข้าไปใส่ผักปรุงรสนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมแกงไก่ใส่เส้นนะครับ มากินครับมัน กินนำกันครับนี่โอ้เส้นอืดก่อนนะครับนี่มากินครับผมมา จวดจ้า ถ้ามักคลิปนี้นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับทั้งหมดเลยนะครับเด้อ